สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเล็กๆแต่เป็นปัญหาใหญ่ของสีชอล์ค soft pastel นะครับ ใครเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ เก็บไว้นานๆแล้วเอากลับมาเขียนแล้วเกลี่ยไม่ soft เกลี่ยไม่นุ่มนะรู้สึกว่าเขียนยากขึ้นแล้วมันไม่ลงหลุมร่องลึกของกระดาษนะครับเราจะมาแก้ปัญหานี้กันด้วยวิธีการง่ายๆครับนะครับวิธีการ basic ที่สุดก็คือเอาไปตากแดดนั่นเองนะครับ แค่วันเดียวนะครับแดดเดียวหรือใครไม่หนำใจอยากให้แห้งสนิทก็สองแดดสามแดดนะครับเอาให้แห้งสนิทเลยนะครับแล้วเอากลับมาเขียนจะเห็นผลต่างทันทีครับนะครับลองดูทดลองดูครับเราจะรู้สึกว่าเกลี่ยได้เนียบได้เนียนได้ soft นะกว่าเดิมเยอะเลยนะครับลองเอาไปทำดูครับใครที่มีสีชอล์คอยู่นะครับได้ผลยังไงเนี่ย feedback คอมเมนต์กลับมาให้กันรู้หน่อยนะครับ หรือใครมีวิธีอื่นที่ดีๆก็มาบอกต่อกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ